กล่องแรกนะครับจะไปพูดถึงเรื่องของยาปลอมครับ
ค่ะ
ตอนนี้น่ากลัวมากนะครับไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรานะทั่วโลกเลยครับเพราะว่า WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกครับเขาออกมาบอกตัวเลขว่าณปัจจุบันนี้นะครับ 10% ของยาที่ออกจำหน่ายทั่วโลกเป็นยาปลอม
อ้าว อ้าวซะงั้น <chuckles> เออๆค่ะ
น่ากลัวไหมล่ะนะครับผม เราจะอยู่ใน1ใน 10% นั้นหรือเปล่านะครับผม
อืมๆๆๆค่ะ
เรื่องราวของสถานการณ์ยาปลอมนะครับนอกจากทั่วโลกแล้วในบ้านเราก็มีด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ามีการลักลอบนำเข้าแล้วก็รวมถึงลักลอบผลิตแล้วก็ลักลอบจำหน่ายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเขาบอกว่านอกจากจะมาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดคือมันเป็นเรื่องราวของตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องดูแลเลยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ที่สำคัญคือส่งผลเสียต่อเรื่องของสุขภาพและที่สำคัญเลยคือเป็นอันตรายต่อชีวิตสำหรับคนที่บริโภคเข้าไป
ใช่ อ๋อชื่อมันก็บอกแล้วนะว่ายาปลอมอืม
ถูกต้องครับผมนะครับผมด้วยเหตุนี้ครับจึงเกิดภาคีเครือข่ายที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับที่ชื่อว่าภาคีเครือข่ายเพื่อการใช้ยาปลอดภัยนะครับ Partnership for Safe Medicine นะครับหรือว่า PSM เนี่ยนะครับผมเป็นการผนึกกำลังจากหลากหลายหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยครับอย.คือองค์การอาหารและยาสมาคมเภสัชกรรมชุมชนประเทศไทยมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาระบบยามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแล้วก็อีกหลากหลายหน่วยงานครับที่มารวมตัวกันเพื่อรณรงค์ให้ผู้บริโภคและก็คนที่ทำงานด้านสุขภาพตระหนักถึงอันตรายของการใช้ยาที่ไม่ปลอดภัยทีนี้หลายคนสงสัยครับว่าคำว่ายาปลอมมันคืออะไรยังไงอย่างไรนะครับมันมีหลากหลายแบบครับผมอย่างเช่นยาปลอมแบบแรกคือมีตัวยาน้อยเกินไปซึ่งอันนี้เวลารับประทานเข้าไปทำให้การรักษาไม่ได้ผล
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดีไม่ดีอาจจะส่งผลถึงเรื่องของการดื้อยาก็เหมือนกับกินยาไม่ครบโดส
อืมๆค่ะ
กินไปนิดนึงแล้วก็เลิกไป
ค่ะ
แบบที่2คือมีตัวยามากเกินไปอันนี้เรียกว่าเป็นพิษต่อร่างกายเพราะว่ามันโอเวอร์โดสคือเยอะเกินไปนะครับแล้วก็แบบที่3คือคล้ายๆกับยาหลอก เป็นยาที่ไม่มียาผสม
คือไปใส่แป้งธรรมดาเนี่ยนะ
เป็นแป้งอย่างเดียวครับผมนะครับก็นี้เรียกว่าเป็นการ
อา
มารวบรวมข้อมูลแล้วก็บอกเล่าให้ฟังนะครับแล้วเขาก็มีการจัดเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของอันตรายของยาที่ไม่ปลอดภัยก็เลยมุ่งแก้ปัญหาเรื่องของยาปลอมนะครับแน่นอนครับส่งผลเสียต่อร่างกายและก็เสียเงินฟรีด้วยนะครับซึ่งปัญหาเรื่องของยาปลอมในบ้านเราเนี่ยครับเกิดจากหลากหลายปัจจัยครับวันนี้เราลองไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญดีกว่ามีมาฝากชาวสโมสรครับ
ค่ะ อืมจริงด้วย อืม
ในสถานะของประเทศไทยตอนนี้มียาปลอมค่อนข้างเยอะมาก เนื่องจากอย่างที่บอกค่ะว่าปัญหาการเข้าถึงของยาของประชาชนไทยเนี่ยง่าย เราไปร้านยาก็ซื้อยาได้แล้ว แล้วก็การควบคุมที่ไม่รัดกุมพอ ยาซึ่งไม่ควรจะอยู่ในร้านชำ ยาที่ไม่ควรจะอยู่ใน ตลาดแผงลอยรถเร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการลักลอบอยู่ค่อนข้างมาก กินยาลดความอ้วนเนาะแล้วอยู่ดีๆก็หัวใจวายตายไปโดยที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของยาปลอม ยาโฆษณา ยาที่ไม่ได้มาตรฐาน ยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ยาเนี่ยมันเป็นดาบสองคม ใช้ดีใช้ถูกโรคหาย ใช้ดีใช้ถูกสุขภาพดี ใช้ไม่ดีใช้ไม่ถูกกลายเป็นโรคอีกโรคหนึ่งซึ่งเกิดจากยาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอ่ะก็จะต้องมีความระวังระแวดระวังในเรื่องของตัวเอง พยายามนะคะใช้ หลักที่พระพุทธเจ้าสอนเลยอย่าเชื่อแค่เขาพูดให้ฟัง
AR แบบหายากินเองเนี่ยอันตรายมาก
โดยเฉพาะที่บอกว่าแผงลอยไม่น่าเชื่อว่ามีขายกันด้วยนะอ่ะเอาล่ะค่ะสำหรับกล่องสุขภาพกล่องที่2ค่ะเรามาตามติดละกันสปายอดฮิตในสหรัฐอเมริกาค่ะและต้องบอกว่าตอนนี้สปาเขาฮิตมากเหลือเกินนะคะนิยมมากขึ้นเรื่อยๆอย่างคนไทยเองตอนนี้ถ้าดูแล้วหลายคนเดินทางไปอเมริกานะคะไปประกอบอาชีพหนึ่งค่ะหมอนวดแผนไทยหรือที่เรียกว่า
Therapist
therapist ในสปาหลายแห่งนะคะตัวแทนธุรกิจสปาในสหรัฐนี่เขามีการจัดอันดับค่ะว่าประเภทของสปาไหนปีนี้น่าจะมาแรงที่สุดเพื่อเกริ่นไปแล้วเห็นภาพก็น่าจะทราบนะสปาเท้านั่นเองค่ะสาเหตุว่าทำไมเขานิยมกันเหลือเกินมาจากสาวๆชาวมะกันเนี่ยแหละค่ะตอนนี้เขานิยมเหลือเกินกับการใส่รองเท้าสูงปลีสเลยทีเดียวนะคะบอกว่ามาแรงอย่างต่อเนื่องส่งผลค่ะให้สาวๆเกิดอาการตามมาคือปวดเท้าปวดข้อบางคนเนี่ยปวดจนต้องผ่าตัดเลยก็มีค่ะแต่อย่างไรก็ตามกระแสแฟชั่นมาแรงอะไรจะฉุดลังให้เธอหยุดความสวยลงจากส้นตึกกว่า6นิ้วได้นะคะจนกว่าจะป่วยนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยร้านสปาเท้าก็เลยมีลูกค้าเข้ามาบริการหนาแน่นค่ะราคาเขาบอกว่ายังถูกกว่าสปาตัวด้วยแต่น้องนึกนะคะสปาเท้าเนี่ยเวลาเขานวดเท้าเขาจะแถมบริการนวดน่องนวดคอนวดศีรษะด้วย
นวดบ่านวดไหล่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้
ใช่ก็แทบจะเหมือนนวดตัวนั่นแหละนะเขาบอกมันถูกกว่าด้วยดังนั้นจึงนิยมมากนะคะแต่อย่างไรก็ตามความสวยเหล่านี้ค่ะก็มาพร้อมกับผลเสียต่อสุขภาพสำหรับการใส่รองเท้าส้นสูงนะคะผลเสียสำหรับสุขภาพในระยะยาวคุณหมอบอกค่ะว่าเท้าคนเราเนี่ยประกอบด้วยกระดูก26ชิ้นทั้งเอ็นแล้วก็มัดกล้ามเนื้ออีกมากกว่า100มัดนะคะปัญหาที่พบจากการใส่รองเท้าส้นสูงที่มากๆเลยก็คือโรคต่างๆเช่นฝ่าเท้าอักเสบโรคตาปลานิ้วบิดงอเท้าแบนแล้วก็โรคข้ออักเสบค่ะคุณหมอก็แนะนำไปแล้วนะคะว่าการสวมรองเท้าส้นสูงสวมได้ไม่ได้ห้ามแต่อย่าสวมสูงเกิน2นิ้วด้วยกันนะคะหรือถ้าอยากจะใส่สูงมากกว่านั้นก็ให้ใช้ที่ประเภทที่มีที่รองฝ่าเท้าเข้าไปด้วยเพื่อลดการกดทับลงไปนะคะ
อ่าฮะ อืม ไม่งั้นคือมันจะบิดเยอะเกินไป
ถูกต้องค่ะนอกจากนี้นะคะก็ใครที่บอกว่าใส่ส้นสูงยังไม่พอมันมีหลายประเภทค่ะประเภทส้นสูงแล้วเข็มอีก
อืมเส้นเล็กๆไอเสาเล็กๆข้างหลัง
อันนี้ยิ่งเสี่ยง เส้นเล็กๆมารับน้ำหนักเราทั้งตัวอย่างนั้นนะคะเขาบอกยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะเช่นเท้าพลิกกระดูกหักหรือเท้าผิดรูปถาวร
อ่าฮะ
แม้กระทั่งการเดินเท้าเปล่าในบ้านเนี่ยคุณหมอก็ยังไม่แนะนำเลยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเท้าเราต้องไปสัมผัสกับพวกอะไรอะที่พื้นแข็งๆพื้นไม้พื้นปูนพื้นอิฐแบบนี้เนี่ย
อืม ก็คือถ้าอยู่ในบ้านก็อยากให้ใส่ slipper เดี๋ยวนี้เขามีรองเท้าใส่ในบ้าน
ใช่คล้ายๆรองเท้าแตะนิ่มๆแบบนั้นนะเพื่อลดแรงกระแทกนะเพราะนี้
เราก็หันมาดูคุณแอน
<laughs> อันนี้ใส่แป๊บเดียว
อ๋อ
<laughs> พี่เอิร์ธสูงเอง
ครับผม จริงๆก็คือเป็นเรื่องที่ฝากไว้สำหรับสาวๆนะครับว่าเอาแต่พอดีเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้มีปัญหาลามมาเฉพาะเรื่องของเท้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาถึงโครงขา
ใช่
ทั้งหมดเลยแล้วก็หลังด้วยสำคัญมาก
บางทีมันปวดตามมาเนาะ
ใช่ครับ